สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่มีภาพของน้องแตงโมกับอั้มพัชราภามาฝากนะคะ หลายคนคงไม่รู้ว่าเขาสนิทกันความจริงแล้วทั้งคู่นะคะ ก็รู้จักกันมานานมากๆ ตั้งแต่เข้าวงการกันใหม่ๆนะคะ ก็ไม่ต่ำกว่า สิบห้าสิบหก ปีนู่นแหละ และอีกอย่างนะคะ ทั้งคู่ก็เป็นนางเอกในสังกัดเดียวกันนะคะ ในสมัยก่อน ผู้จัดการก็สนิทสนมกันดีนะคะ แล้วก็เพื่อนสนิทของอั้มนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักน้องแตงโมกันทั้งนั้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครั้งมากๆ อั้มซึ่งเป็นรุ่นพี่ของแตงโมนะคะ ก็เอ็นดูในความน่ารักของน้องนะคะ ก็เลยเอ่อสนิทสนมกันมาตั้งแต่ในยุคแรกๆเลยนะคะ สมัยก่อนคนก็จะชอบจับตามองทั้งคู่นะคะว่า เอ่อแตงโมจะเดินรอยตามอั้ม แต่จริงๆแล้วทั้งคู่นะคะ ก็มีแนวทาง แล้วก็ผู้จัดการที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ
อีกอย่างนะคะ มีหลายคนเข้าใจว่าน้องเปลี่ยนชื่อเป็นนิดาแล้ว แต่จริงๆ ตามบัตรประชาชนน้องยังชื่อภัทรธิดาอยู่นะคะ
ตอนนี้เราก็ได้แต่สวดมนต์ทำบุญแบ่งบุญแบ่งกุศลไปให้น้องนะคะ ให้น้องกลับสู่สวรรค์กลับสู่อ้อมกอดคุณพ่อ แล้วก็ให้กรรมสนองคนที่ทำกับน้องนะคะ ทำให้น้องทุกข์ทรมานทั้งกายและใจได้รับผลกรรมที่เขาก่อโดยเร็ววันนะคะ